ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสอง นะคะ เตรียมลุ้นจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ รอบเพิ่มเติมอีก สองแสน ราย ซึ่งอีก สาม วันข้างหน้านะคะ จะ มีการเบิกจ่าย ถ้ายังไงก็รอลุ้นกันนะคะ รัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็ได้แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเตรียมเบิกจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอีก สองแสน รายนะคะ ที่เป็นรอบเพิ่มเติม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเร่งตรวจสอบสิทธิ์นะคะ คนที่ตกค้างทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ก็จะต้องทำตามขั้นตอนและระเบียบ โดยนายจุติไกรฤกษ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ กล่าวถึงปัญหาขณะนี้นะคะ เกี่ยวกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดที่มีการจ่ายล่าช้า ขณะนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็จ่ายไปแล้ว และก็จะมีการจ่ายเพิ่มอีกประมาณ สองแสน รายนะคะ ในอาทิตย์หน้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้ที่ไม่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กนะคะ หรือว่า รับเงินอุดหนุนเด็กล่าช้านะคะ ก็คือข้อมูลคลาดเคลื่อนมีประมาณเกือบแสนรายนะคะ เช่น เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนไม่ตรง เลขที่บัญชีผู้รับโดนปิดนะคะ เลขบัญชีธนาคารไม่ถูกต้อง ดังนั้นก็จะต้องส่งข้อมูลให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ตรวจสอบและติดต่อหาเจ้าของสิทธิ์ที่ยังข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะ หรือว่ามีข้อมูลผิดพลาดเพื่อที่จะมาแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้อง เพื่อที่จะให้สามารถเบิกจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องได้นะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้รีบเร่งตรวจสอบนะคะ เพื่อที่จะให้ทันต่อการเบิกจ่ายพ่อแม่พี่น้องให้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ทางช่องคุณแม่แชร์เรื่องก็ลุ้นไปกับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้รับนะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดีได้รับเงินอุดหนุนเด็กนะคะ ในรอบที่จะเบิกจ่ายเพิ่มเติมต่อไปนี้ทุกท่านนะคะ ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านที่ยังไม่ได้รับเงินและยังไม่ได้ส่งข้อความนะคะ ไปทางเพจของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ให้ท่านได้รีบส่งข้อความไปตรวจสอบนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับสิทธิ์นะคะ ในเงินอุดหนุนเด็กรอบต่อไป หรือหากท่านมีข้อสงสัยนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หกห้า ห้าสามสี่ ศูนย์สองหกห้าหนึ่งหกเก้าสองศูนย์ ศูนย์สองหกห้าหนึ่งหกเก้าศูนย์สอง หรือเบอร์นะคะ ศูนย์สองสองห้าห้าห้าแปดห้าศูนย์ถึงเจ็ด ต่อ หนึ่งสองหนึ่ง ถึง หนึ่งสองสาม หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าสอง หรือว่าจะเป็นสายด่วนของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เบอร์โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และจะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่อง ขอขอบพระคุณค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ
คุณแม่แชร์เรื่อง